สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Vitality Stadium นะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างบอร์นมัธนะครับ พบกับอาร์เซน่อลและก็เป็นอาร์เซน่อลนะครับที่บุกมาเอาชนะบอร์นมัธไปได้ สาม ประตูต่อ สอง ในเกมนี้เก็บ สาม คะแนนเต็ม เพิ่มเป็น สี่สิบแปด คะแนนถามว่าสำคัญยังไงในเกมนี้ หนึ่ง ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่างแอสตันวิลล่านะครับอยู่ สี่ เอ่อแอสตันวิลล่ามี สี่สิบสอง แต้ม อาร์เซนอลทิ้ง หก คะแนน และมีคะแนนนำซิตี้ถึง เจ็ด คะแนน แต่ใน เจ็ด คะแนนนั้นนะครับซิตี้เองจะแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่ หนึ่ง เกม และเดี๋ยวในคืนต่อไปนะครับในในวันพรุ่งนี้นะซิตี้จะเล่นกับเชลซี ว่ากันไปแล้วกัน ก็ไปลุ้นกันต่อนะครับ แฟนๆ พี่ๆอาร์เซนอลก็คงเชียร์ให้ทั้งทีมที่กำลังตามอาร์เซนอลมาตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งแอสตันวิลล่าเองหรือแม้กระทั่งซิตี้เองสะดุดหรือ drop คะแนนลง เพื่ออาร์เซนอลก็จะได้นำห่างยาวๆไปในหลังจากนี้ไป เกมวันนี้ ก็อีกเหมือนกัน เริ่มมาก็ไม่ง่าย โอ้โห เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันว่าวันนี้ทำไมอาร์เซนอลถึงไม่ง่ายกับบอร์นมัธจริงๆ มันก็ไม่เชิงไม่ง่ายขนาด มันมีช่วงง่ายอยู่ มีช่วงยาก มีช่วงง่าย แล้วก็กลับมายากอีกครั้งหนึ่งกลัวแฟนๆ ไม่สนุก กลัวไม่ตื่นเต้น อาจจะรู้สึกว่าง่วง เดี๋ยว เดี๋ยวง่วงเกินไปก็ โอ้โห แต่ว่า ตัวนี้ต้องชมบอร์นมัธด้วย เดี๋ยวเราได้ไปไล่เรียงกันนะครับในเกมวันนี้ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ กลับเข้าสู่เกมนี้กัน เริ่มเกมมานะครับ เราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือบอร์นมัธเป็น คือถ้าใครถ้าใครได้เห็นสถิติบางอย่างของบอร์นมัธหนึ่งคือเขาเป็นเกมที่ไล่บีบคู่แข่งติดอันดับ top top ของลีกเลย และวันนี้ก็ได้เห็นเหมือนกันการขึ้นมาบีบขึ้นมา press เข้าใส่อาร์เซนอลตั้งแต่ต้นเกมมันทำให้เกมของอาร์เซนอลไปลำบากจริงๆ จะเข้ากลางก็โดนเสียบโดนแย่งโดนตันไว้โดนนู่นโดนนี่นะครับ เกมมันขึ้นไปยากมากๆ แล้วถ้าอาร์เซนอลเสียบอลนั่นคือโอกาสที่บอร์นมัธจะได้ประตูเหมือนกัน แต่การเล่นของบอร์นมัธในลักษณะแบบนี้นะครับ คือถ้าคู่แข่งเนี่ย หรือแม้กระทั่งวันนี้อาร์เซนอลแกะ press มาได้ สิ่งที่บอร์นมัธต้องเจอก็คือเกมรุกของอาร์เซนอลทั้งคล่องและเร็ว ดังนั้นโอกาสที่บอร์นมัธเองจะเสียประตูมันก็มีด้วยเหมือนกัน พวกเขาเองบีบคู่แข่งได้ คู่แข่งเองแกะ press ได้เมื่อไหร่ ก็จะเป็นหายนะของบอร์นมัธด้วยเหมือนกัน แต่แล้วนะครับเกมมันดูจะเข้มข้นแล้วก็ดูให้เราได้ตื่นเต้นกันตั้งแต่ต้นเกมก็เป็นตัวของเซเมนโยนะครับที่เปิดมาก็โอ้โห บอร์นมัธเองได้เตะมุมติดกันสองครั้ง แต่นั่นยังไม่พอครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนเกมนี้ไปตั้งแต่ต้นเกมก็คือประตูของบอร์นมัธที่ขึ้นนำอาร์เซนอลไปก่อนจากจังหวะที่มากาเยสเองคืนบอลไม่ดี ผมเชื่อว่ามากาเยสจังหวะนี้การตั้งใจของเขาจะจ่ายบอลข้ามจากฝั่งซ้ายนะฮะข้ามยาวเลยไปหาตัวของทิมเบอร์ แต่มันโดนไม่เต็ม พอโดนไม่เต็มบอลมันเลยแป๊กไปหาตัวของอีวานเนลสันนะครับกองหน้าของบอร์นมัธก็ยิงเข้าไปทั้งทั้งที่ ลายาเองขึ้นรองลองบอลจากเขาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวของมากาเยสเองเล่น คือจะถามว่าเล่นยากไหมมันมันก็มีส่วนด้วย คือมันไม่ชัวร์มันไม่ชัวร์คือถ้าจะคืนย้อนกลับมาให้รายาเนี่ยสาดยาวขึ้นไปเล่นอันนั้นอ่ะคือเล่นง่ายกว่า แต่เลือกที่จะเล่นช็อตยากขึ้นไปอีกนิดนึงคือการจะเปิดข้ามไปไปหาตัวของทิมเบอร์ทางฝั่งขวา แต่นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วอาร์เซนอลถูกขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สิบจากความผิดพลาดของมากาเยส กลัวแฟนบอลไม่สนุก กลัวแฟนบอลไม่สนุกแน่ๆ ผมยังรู้สึกว่า เอ้ย ตื่นเหมือนกันนะ คือ คือตอนดูเนี่ย ก็มีอาการตึงๆบ้าง แต่พอเห็นประตูนี้ของมากาเยส ก็เรียกว่าตื่นขึ้นมาทันที หลังจากนั้นนะครับ อาร์เซนอลก็พยายามแล้วก็มาประสบความสำเร็จ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ มาดูเก้เองก็ทำได้ดีเหมือนกัน วันนี้มาดูเก้เอง speed ของเขาเป็นดูเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าฝั่งของมาตี้ เดี๋ยวเราได้ไปไล่เรียงกันเหมือนกัน แล้วก็เป็นมาดูเก้นะครับที่มุดเข้าไปจนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วคนที่ขึ้นมาตีเสมอให้กับอาร์เซนอลก็ไม่ใช่ไม่ใช่ใครนะครับ นั่นก็คือมากาเยสนั่นเอง มากาเยสเองซัดมุมแคบเข้าไป คือมันมุเหลือมุมอยู่ตรงนั้นให้เขาซัดจริงๆนะ แล้วมากาเยสเองก็ทำประตูตีเสมอให้กับอาร์เซนอลแก้ตัวสำเร็จ สุดเหมือนกันอาร์เซนอลกลับมาสู่เกมนี้เร็วมากนะครับ ตั้งแต่นาทีที่ สิบหก แต่นั่นแหละครับ ด้วยความที่บอร์นมัธเองวันนี้เกมวันนี้พวกเขาขึ้นมาไล่บี้ไล่ press อาร์เซนอลตั้งแต่ในแดนของอาร์เซนอลเลยเล่นยากมาก เราจะสังเกตอย่างหนึ่งว่าทุกคนตรงกลางสนามของอาร์เซนอลถูกชิดถูกติด อาร์เซนอลเล่นไม่ได้สบายเหมือนเหมือนที่ผ่านมา แต่นั่นแหละครับ มันก็ดึงทำให้นักเตะของบอร์นมัธเองหนึ่งคือใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาร์เซนอลถ้าแกะ press ได้ก็มีโอกาสโจมตีเข้าใส่บอร์นมัธแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะวันนี้ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งนะครับของบอร์นมัธเองก็ทำหน้าที่ดีๆ ปิดทั้งมาดุยเก้ปิดทั้งตัวของมาตี้ โดยเฉพาะฝั่งของมาตี้เมื่อไหร่ก็ตามอย่างที่เราทราบกันดี มาตี้เองเป็นผู้เล่นที่ไม่มีแรงปะทะ เขาปะทะเมื่อไหร่เสียบอลโอกาสเสียบอลเนี่ยผมให้ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้า แล้วกันอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ไม่รู้กันมาจากไหนแล้วว่าส่วนใหญ่จริงๆของมาตี้เวลาที่เขาโดนชิดโดนปิดเมื่อไหร่โอกาสเสียบอลสูงมากจริงๆ ส่วนมาดูเก้พยายามจะเป็นชิ้นเป็นอันแต่สุดท้ายถูกพอบอลของอาร์เซนอลมันถูกบีบครับการจะขึ้นไปฝั่งของมาดูเก้เพื่อจะย้ำเกมรุกของอาร์เซนอลมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น เกมมันก็เลยพยายามที่จะเกมของอาร์เซนอลนะพยายามที่จะออกไปทางด้านข้างแต่ว่าพอถูกบีบมันไปไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้สึกก็คือ แล้วโยเคเรสเองทำไมถึงไม่ถอยตัวเองลงมา ผมพูดก่อนเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องไปพูดตอนท้ายแล้วกัน ผมว่าพอเห็นวันนี้มันมันค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน ถ้าจะพูดถึงโยเคเรสผมผมพูดแล้วผมไม่ได้ตำหนิโยเคเรสผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาฟอร์มหายไปเขาฟอร์มไม่ดีซื้อมาทำไมมีประโยชน์หรืออะไรก็ตาม ผมแค่รู้สึกว่าวันนี้มันค่อนข้างเห็นชัดเหมือนกัน ถ้าเราเทียบกับโยเคเรสในตอนต้นฤดูกาลที่เขามาสู่อาร์เซนอลหนึ่งเราจะเห็นโยเคเรสเองเขาส่ายตัวเองออกไป ไม่ว่าจะเป็นออกไปทางด้านขวาออกไปทางด้านซ้ายถอยตัวเองลงมาเพื่อเล่นเชื่อมกับเพื่อน เราเห็นโยเคเรสทำแล้ว รู้สึกไหมแต่จังหวะแบบนี้มันหายไปถามว่าทำไม ผมเชื่อว่าสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการให้โยเคเรสเป็นคือแบบนี้ครับ ยืนค้ำกองหลังของคู่แข่งไว้ชนไว้แบบนั้นแหละ แต่ถามว่าทำไม ก็มันเป็นมันมันมันเป็นสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการ ผมรู้สึกแบบนั้น เราก็เลยไม่ได้เห็นโยเคเรสในการที่จะลงมาต่ำจะถ่างตัวเองออกไปวิ่งออกไปสลับไปทางด้านข้าง พยายามจะใช้ความสามารถของเขาที่เขาทำได้ดี เวลาที่เขาเล่นให้กับสปอร์ติ้ง ค่อยๆลากเข้าไปโยกเข้าขวาและสับตุ้มต้ามอะไรแบบนี้ที่เขาถนัด สิ่งที่โยเคเรสเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเลยนั่นก็คือค้ำของคู่แข่งดันดันดุนดุนไถไถพิงพิงเชิดเชิดไว้อะ นั่นคือโยเคเรสณปัจจุบัน ถามว่าทำไมอาร์เซนอลถึงไม่ต้องการให้โยเคเรสนั่นเองนั้นลงมาต่ำเล่นเชื่อมกับเพื่อนหรือถ่างตัวเองไปสายไปสายไปสายมาเหมือนกับตัวของเคซุสหรือแม้กระทั่งนักเตะคนอื่นๆ สิ่งที่ผมคิดตอนนี้ก็คือ ถ้าเอาแบบนั้นก็ไม่ต้องซื้อมาครับ เพราะอาร์เซนอลมีนักเตะแบบนั้นให้ใช้งานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเคซุสมีไคฮาแวร์ตซ์เมริโนเองก็ทำในลักษณะที่ผมว่ามาได้ ให้มันเข้ากับระบบของอาร์เซนอล แต่พอวันนี้เราจะเห็นสิ่งหนึ่งของโยเคเรสทำให้กับอาร์เซนอลก็คือพอเขาบี้ชนกับแนวรับของบอร์นมัธบอร์นมัธต้องชุดชิดติดกับเขาเหมือนกัน มันดึงผู้เล่นได้ครับ มันดึงผู้เล่นได้ มันไม่ใช่ไม่ดึงผู้เล่นไม่ได้นะครับ ดึงผู้เล่นให้กับอาร์เซนอลได้ เรียกว่ามันก็มีส่วนในการทำประตูเหมือนกันอย่างประตูที่สองที่อาร์เซนอลขึ้นนำไปจากเดคแลนไรซ์ จังหวะนั้นน่ะโยเคเรสเองก็มุดเข้าไป แล้วมันทำให้นักเตะของบอร์นมัธเองต้องสกัดออกมาแล้วเข้าทางโอเดกาดก่อนที่โอเดกาดจะไหลให้กับตัวของเดคแลนไรซ์ยิงซัดเข้าไป นี่ครับ นี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลหรืออาร์เตต้ามองแล้วเราเราดูว่าตัวของโยเคเรสนั้นสามารถทำอะไรให้กับอาร์เซนอลมากกว่าการที่เขาจะเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษ แล้วซัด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 อย่างเดียวแต่รูปเกมแบบมันอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับอาร์เซนอลมากขนาดนั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมเชื่อว่าอาร์เตต้าอาจจะพูดหรือแม้กระทั่งให้คำแนะนำก็ได้ใช้คำให้คำแนะนำก็ได้ให้นักเตะบรรดาผู้ที่สามารถออกบอลคมๆให้เนี่ยมองไปทางโยเคเรสบ้าง บอลอาจจะเริ่มไปถึงเขามากขึ้นหรือโยเคเรสหลังจากนี้ผมรู้สึกว่า อาจจะเล่นได้ดีขึ้น ถ้าถามถึงเรื่องของการทำประตู ส่วนจังหวะต่างๆ ก็คงต้องไป ไปไปเพิ่มจังหวะของเหลี่ยมแหละ คือบางทีไอการเอาตัวเอนไปเนี่ยโอกาสที่มันจะจะเสียบอลอ่ะหรือหรือแม้กระทั่งเก็บบอลไม่ได้ผมว่ามันอาจจะมีมากกว่าการใช้สะโพกดันผู้แข่งไปก่อน เราอาจจะได้เห็นเทคนิคใหม่ๆก็ได้หรือหรือวิธีการเล่นใหม่ๆของโยคาริสหลังจากนี้ไปก็ได้สำหรับถ้าถามสำหรับผมนะผมคิดแบบนี้กับการมองโยคาริสในแบบนั้น ครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลเสมอกับบอร์นมัธอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คนที่ผมรู้สึก เป็นห่วงแล้วกันนั่นก็คือมาร์ตี้ มาร์ตี้พอถูกชิดแบบนี้อย่างที่ผมพูดไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาร์ตี้จะเสียบอล และทำอะไรให้กับอาร์เซนอลไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกับทางของมาดุยเก้แต่ฝั่งของมาร์ตี้เองดูแล้วเปิดโอกาสหรือบอลเนี่ยมันไปทางเขาเยอะขึ้นเพราะจังเพราะตรงนั้นน่ะเป็นเป็นฝั่งของเดคลันไรซ์ด้วย พอบอลไปถึงเดคลันไรซ์เนี่ยเขาเก็บบอลได้ และบอลก็ต้องออกไปทางฝั่งนั้นให้กับตัวของมาร์ตี้แต่มาร์ตี้เองพอถูกชิดถูกติดเกมรุกของอาร์เซนอลมันก็ไม่ได้คืบขนาดนั้นจะใช้แต่ความเร็วมุดไปมันก็ไม่ได้ครับมันก็ไม่ได้ครึ่งแรกเนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วต้องรอดูการแก้เกมด้วยครึ่งหลังเริ่มมานะครับอาร์เซนอลช่วงแรกๆของครึ่งหลังเนี่ยเกมมันก็ยังดูอึดอัดด้วยกันทั้งคู่แต่นั่นแหละครับประตูที่สองผมว่ามันปลดล็อกจริงๆจากเดคลันไรซ์ยิงเข้าไปสวยมากนะครับยิงจากนอกประมาณเส้นกรอบเขตโทษเลย ยิงบอลสวยมากโอเดกาดลูกพี่ก็โอ้โหแตะบอลให้ งดงามเหลือเกิน อาร์เซนอลขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นแหละครับอาร์เซนอลเองก็เริ่มเปลี่ยนผู้เล่นอย่างที่ผมบอกไปพอตัวของเคซุสลงมาเราจะเห็นเลยว่าเคซุสเล่นไปในสไตล์ที่อาร์เซนอลต้องการมี false nine หรือมีกองหน้าเลยคือตัวเขาก็ถอยลงมาวิ่งนู่นวิ่งนี่นะครับทอสซาเองก็ลงมารวมไปถึงซาก้าด้วยผมชอบวิธีการเปลี่ยนตัวของอาร์เตต้ามากเพราะเอาสามคนนี้ลงมาหนึ่ง สามคนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของซาก้าทอสซารวมไปถึงเคซุสเกมรุกของอาร์เซนอลมันเปลี่ยนไปครับเพราะสามคนที่ลงมามีทั้งคล่องตัวความเร็วเก็บบอลได้มันทำให้เกมรุกของบอร์นมัธเองที่ควรจะต่อเนื่องมันไม่ต่อเนื่องเพราะสามคนนี้แหละยื้อทุกอย่างไว้และสุดท้ายอาร์เซนอลมาได้ลูกที่สาม จากความยอดเยี่ยมของโอเดกาดลูกพี่ผมเองนะครับจ่ายบอลทะลุไปให้กับตัวของซาก้าวิ่งสอดเข้าไปก่อนจะเปิดย้อนกลับมาให้กับเดคลันไรซ์ยิงสวนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป สามประตูต่อหนึ่งในเกมนี้ในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ด เกมมันควรจะขาดเกมมันควรที่จะตกเป็นของอาร์เซนอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นไม่ใช่กับบอร์นมัธกับบอร์นมัธเองก็เปลี่ยนเอาผู้เล่นเกมรุกของตัวเองลงมาและก็สามารถตีตื้นไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามในนาทีที่เจ็ดสิบหกถ่ายบอลถ่ายบอลไปมานะครับแล้วก็เป็นกูปี้นะครับนักเตะที่ลงมาเป็น super sub ในเกมนี้ซัดพุ่งโห รายาเองก็กว่าจะเห็นลูกบอลอ่ะพอเขาพุ่งไปมันก็ไม่ทันแล้วเซฟปาฏิหาริย์ไม่ไม่สามารถจริงลูกนี้คือเต็มข้อจริงแล้วบอลมันพุ่งแบบสายนี้ดุงด้วยนะครับก็เลยเข้าประตูไปเป็นสองประตูต่อสาม หลังจากนี้แหละครับ เกมมันก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้ว เพราะว่าแต่ละครั้งที่ตัวของบอร์นมัธบุกเข้าใส่อาร์เซนอลมีโอกาสได้ลุ้นจริงๆ และกดดันแนวรับของอาร์เซนอลได้ด้วยไม่ใช่ไม่กดดัน แต่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่กับการเปลี่ยนเอาตัวของซาก้า เคซุส และรวมไปถึงทอสซาลงมา มันช่วยให้เวลาที่อาร์เซนอลบอลมาถึง สาม คนนี้อาร์เซนอลสามารถหนึ่งคือเก็บบอลได้ สอง คือไปข้างหน้าได้ แล้วลุ้นเอาประตูได้ด้วย มันทำให้เกมรุกของบอร์นมัธเองที่ควรจะเล่นแต่เกมรุกอะพวกเขาต้องถอยลงมา เกมมันยื้อกันอยู่แบบนี้ครับ โอกาสของบอร์นมัธก็มีแต่โอกาสของอาร์เซนอลก็มีด้วยเหมือนกัน เราจะเห็นเหมือนกันว่าช่วงท้ายเกมอะช่วงประมาณนาทีที่ เก้าสิบ นักเตะของบอร์นมัธเนี่ยไม่ได้ไม่มีไม่ได้มีเรี่ยวแรงที่จะไปไล่จังหวะของอาร์เซนอลแล้วนะครับ เวลาที่บอลมันอยู่ในแดนของบอร์นมัธเองอ่ะจะต้องมีคนลงมาช่วย จะต้องมีนักเตะที่มีพละกำลังเนี่ยลงมาช่วยด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเขาไล่บี้ไล่ press อาร์เซนอลตั้งแต่ต้นเกม นี่คือเกมของของบอร์นมัธครับหลายคือคือเกมเนี่ยจนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมที่ สิบ หรือ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ของบอร์นมัธที่เขาไม่ชนะใคร แต่ไอในความไม่ชนะใครครับ ประตูเขาก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำเหมือนกัน แต่กองหลังก็เสียเหมือนกัน ถ้าบอร์นมัธเองมีกองหลังที่ผมว่าเชื่อถือได้หรือสามารถที่จะที่จะป้องกันจังหวะบางจังหวะได้ไม่เสียง่ายในลักษณะที่ผ่านมา ผมว่าบอร์นมัธเป็นทีมหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันกับวิธีการเล่นแบบนี้ ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ แล้วมันทำให้วันนี้อาร์เซนอลไม่ได้ง่ายเลยครับ คือแต่ละเกมที่ผ่านมาของอาร์เซนอลจนถึงเกมเนี่ยผมว่าแต่ละเกมของอาร์เซนอลมันไม่ได้ง่ายเลย ใครอาจจะบอกว่าเจอทีมไม่ได้แข็งแกร่งมากโหแต่ผมว่าพรีเมียร์ลีกตอนนี้โหดจริงๆ คือถ้าเรามามองกันจริงๆทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ผมรู้สึกว่าโหดขึ้นเยอะมาก นักเตะแต่ละคนผู้จัดการทีมที่เข้ามาทำให้ทีมที่รู้สึกว่า เอ๊ะไม่น่าจะมันน่าจะห่างกันก็ไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้น อาจจะด้วยวิธีการสมัยใหม่วิธีการเล่นต่างๆ อันนี้ก็ต้องชื่นชมเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เราชมฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานเหมือนกัน ไม่ได้โอ้โหมันไม่ได้ยิงกันทิ้งห่างไปสักสองสามลูกแล้วเราก็เออเดินออกไปกินมาม่าต้มมาม่ากินหรือต้มอะไรสักอย่างหนึ่งหรือหรือจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดินกลับมาดูเนี่ยผมรู้สึกว่า คือทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเกมกีฬามันเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้นะครับจบเกมเนี่ยอาร์เซนอลเองก็ยื้อจนนั้นนะครับต่อทดเวลาไปหกนาทีช่วงท้ายเองเนี่ยมันก็มีจังหวะที่บอร์นมัธเองได้ทุ่มไกลเข้ามา แล้วบอลเนี่ยมันย้อนกลับไปหาเซเมนโยเซเมนโยกำลังจะหวดแล้วกรรมการเป่านกหวีดก็มีการที่นักเตะของบอร์นมัธเองก็เข้าไปสอบถามผู้ตัดสินเหมือนกันว่าแม่ คือจะจานจะปล่อยให้ให้สุดจังหวะนี้ก็ไม่ได้ บอลตกลงมาพอครบหกนาทีปุ๊บเป่าทันทีก็ ก็ขัดใจขัดจิตขัดใจเหมือนกันช่วงช่วงครึ่งแรกๆก็เป็นเดคลันไรซ์นะครับที่ ที่มีอารมณ์เหมือนกันในเรื่องของคำตัดสินของผู้ตัดสินที่บางบางจังหวะก็ดูปล่อยๆเหมือนกัน ผมว่าคำตัดสินหรือแม้กระทั่งดุลยพินิจของผู้ตัดสินในซีซั่นนี้นะครับของพรีเมียร์ลีกนะ จะไม่เหมือนกับในซีซั่นก่อนๆที่ผ่านมาที่ค่อนข้างจะเป๊ะกฎกลับมาดูยืดหยุ่นและใช้ดุลยพินิจมากขึ้น บางจังหวะดึงบางจังหวะเหนี่ยวกันก็จริงถ้าเป็นก่อนหน้านี้ยังไงก็เป่าแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าดึงถ้ารั้งแล้วเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ได้ทำลายจังหวะของคู่แข่งเนี่ยบางทีจานนี้ก็ปล่อย ก็ปล่อยครับก็ปล่อยบางทีนะแต่ก็งงๆเหมือนกันก็ต้องปรับตัวกันไปครับกับกับเรื่องของคำตัดสินของผู้ตัดสินนะ อ่าก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมมองว่าอาร์เซนอลก็เก็บสามคะแนนมาได้แล้วไปตามเป้าไปเรื่อยๆกันแล้วกัน แล้วก็เกมนัดต่อไปของอาร์เซนอลต้องเล่นกับลิเวอร์พูลแต่ยังดีนะครับที่อาร์เซนอลจะได้เล่นใน Emirates Stadium และก็จะเป็นนัดที่อาร์เซนอลจะได้แก้มือกับลิเวอร์พูลในตอนต้นฤดูกาลนะครับที่โดนลูกยิงของโซบอสไลซัดตูมเดียวเข้าไปลูกนั้นโอ้โหเอาหน้าหงายเหมือนกันเกมนี้อาร์เซนอลจะได้เล่นใน Emirates แล้วในฟอร์มการเล่นณปัจจุบันก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าลิเวอร์พูล แต่นั่นแหละครับเกมกีฬามันก็คือเกมกีฬาถ้าอาร์เซนอลผ่านลิเวอร์พูลไปได้แล้วเก็บเพิ่มเป็นสามคะแนนโอ้โห เกมยากๆมันก็จะหมดไปอีกหนึ่งเกมแต่อย่างที่เราเพิ่งคุยกันไปผมผมรู้สึกว่าแต่ละเกมของอาร์เซนอลหลังจากนี้ไปมันไม่ใช่เกมง่ายอีกแล้วครับ แล้วมันก็จะค่อยๆหมดไปทีละเกมทีละเกมจนกระทั่งไปจนถึงเกมสุดท้าย ถ้าอาร์เซนอลสามารถยืนระยะได้แล้วมีความพร้อมในการเล่น อย่างในวันนี้ ถามผมว่ามากาเยสกดดันไหมในเรื่องของความผิดพลาด เอ่อผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นแต่แต่แต่ด้วยวิธีการเล่นที่ถูกบีบถูกเพรสก็คงมีผลด้วยเหมือนกันแต่ยังดีนะครับที่อาร์เซนอลเกมนี้มันไม่ได้ขืดหรือแม้กระทั่งเรียกว่าฟอร์มออกทะลุ่งทะเลไปยังคงกลับมาเป็นอาร์เซนอลแล้วก็มีสมาธิมีสติในการเล่นในรูปแบบของตัวเองและกลับมาได้ ก็ต้องก็ต้องชื่นชมอาร์เซนอลด้วยก็ก็เหมาะสมแล้วครับกับการเป็นผู้ชนะในวันนี้แล้วก็เก็บเพิ่มเป็นสามคะแนนเก็บเป็นสี่สิบแปดคะแนน เอาละครับ อาร์เซนอลตามเป้าไปเรื่อยๆปีนี้ผมว่าสนุกมากแน่ๆไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของพี่ๆอาร์เซนอล ที่รอกันมานานก็แล้วกันผม ผมดูอาร์เซนอลมาเนี่ย คือเข้าใจในในอารมณ์แฟนๆพี่ๆอาร์เซนอลเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความผิดพลาดตัวผู้เล่นเจ็บนู่นนั่นนี่ไม่อะไรก็ไม่เป็นใจนู่นนั่นนี่บ้างอันนั้นอันนี้อันโน้นอันนั้น สุดท้ายมาในซีซั่นเนี้ยอาร์เตต้าพยายามจะแก้ไอ้สิ่งที่ ที่มันคือความผิดพลาดหรือที่ทำให้อาร์เซนอลเสียคะแนนไปในซีซั่นก่อนๆที่อาร์เซนอลไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เอามารวมในปีนี้ และประกอบกับผมว่าปีนี้เนี่ยมันมันเป็นปีหนึ่งที่พรีเมียร์ลีกมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในเรื่องของแต่ละทีม มันก็มันมันก็พอดิบพอดีเหมือนกันนะครับที่อาร์เซนอลจะสามารถมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ก็แล้วกัน เดี๋ยวรอดูท้ายแล้วกันนะครับ ช่วงท้ายของปีนี้ของซีซั่นนี้แหละว่าจะเป็นยังไงกับอาร์เซนอลตามเชียร์กันต่อไปแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าต่อจากเกมนี้ไปจะมีแต่เกมแบบเนี้ยมันมันจะเหมือนง่ายแต่มันก็จะไม่ง่ายแบบนี้ให้เราได้เห็นเหมือนกัน วันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมอาร์เตต้าก็คือการใช้มาดูเอเก้กับมาร์ตี้ก่อน อย่างน้อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าความสดของสองคนเนี่ยมันก็ช่วยบี้นักเตะของบอร์นมัธได้ด้วยเหมือนกัน มีขุมกำลังที่ขนาดใหญ่แล้วก็ควรจะใช้ด้วยเหมือนกัน เอาละครับ ติดตามกันต่อไปแล้วกันก่อนจะจากลากันไปเหมือนเดิมนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ